มานอนเล่นห้าง ปวดขา ขึ้นไปบ่ได้เตื้อ ลงมากิ๋นยาแก้ปวดไปเม็ดนึ่งแล้วนะ ขึ้นไปก็บ่ได้ ปวดเกินค่ะ นอนห้างนา เถียงนาอี่ป้อ โอ้ ใค่หลับไวๆ เนาะ อืม เจ้าเฮ้ย อย่างใดนะ ปางัวมากิ๋นน้ำ น้ำเหมืองแล้ว ตักใส่คุหิ้วก็บ่ไหว ต๋าก็ม้วยไปม้วยไป ข้าวตอนก็บ่ยอมได้กิ๋นเตื้อนี่ เอาขึ้นไปบ่ไหวเตื้อค่ะ ป้าน้อยก็เลยมานอนเอเตนี่ อืม หยังก็เอ็นดูมันหล่นมาตวย นอนเป๋นเพื่อน แกมีลูกสองตั๋ว เป๋นตั๋วปู๊ตึงสองนะคะ พอดีไอ้เล่เอาไปเลี้ยงไว้ดอยตวง ไอ้เล่คนตี้เปิ้นมาซื้อไม้ฮวกอะเนาะ แหมตั๋วนึ่งอ้ายจะเอาไปอยู่ เอาไปหื้อเป๋นเพื่อนลูกอ้ายอะ อืม เฮาก็ เปิ้นว่าเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงเนาะ แล้วเปิ้นจะเอาไปเยียะหยังก็ กึ๊ดหวั่นๆ อยู่นะ มันหมอกหวานเนี่ยจ้ะ โอ้ มันคงบ่เยียะแล้วก็ฮะ หันห้างนี่กึ๊ดเติงหาป้อ เป๋นเถียงนา ผุๆ พังๆ แล้วนะ เมื่อก่อนป้ออยู่ ป้าน้อยไปๆ มา ป้าน้อยก็มาพัก ต๋อนน้องทำงานน้องก็มาพัก ตรงนี้เห็นขวดเห็นหยังทิ้งอยู่นะจ๊ะ อันนี้บ่ไหวแต๊ๆ นี่ ถึงได้นอน ยาวแจ๊ดแลดเนี่ย โอ้ย ยังได้ดีเนาะ สังขาร อันแว่นนี่ก็แว่นตี้เก็บได้ เกี่ยวหญ้าเขาก่อน แว่นสายต๋าสองเลนส์เนี่ย เดี๋ยวป้าน้อยจะหื้อดูเนอะ ลุกก็บ่ได้นะ อะละละ โอ้ย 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 เอ็นดู ทำยังไงขึ้นไปบนได้วะ มีสระน้ำลูกนึ่ง มีตั้งหลังนึ่งนะครับ ตรงนู้นก็เป๋นเถียงนาอีกหลังนึ่งของป้อ ป้อ ต๋อนนั้นป้ออยู่ หลังนี้ตี้ป้าน้อยอยู่ก็อยู่เหมือนกั๋น เนี่ย สระน้ำป้าน้อย ป้าน้อยเอางัวล่ามปู๊นนะ หันขาวๆ แวบๆ กั๋วมันไปเตลิดเข้าป่าไป เห็นแวบๆ โอ้ มันไปบ่ได้แล้วล่ะ ก้องแก้ง ก้องแก้ง มันฮู้ว่าติดต่อติดหยัง ปล่อยแกกิ๋นไว้ตรงนั้นก่อน เออ ต้นไม้ป้าน้อยปลูกไว้ มันจะมีต้นเนี่ย มันฮ้องต้นหยัง ต้นโสกอะ แม่น้อยป้าน้อยบ่ฮู้จัก โอ้ย พอบอกต้นโสกง่วงเลย นี่มีต้นมะขามพ่อออก มีต้น กับต้นสน อืม แต่ก็มีต้นอะหยังก็ได้ ไทร ต๋อนนั้นป้าน้อยซื้อมามันเป๋นไทรใบด่างเนาะ จะเห็นอยู่ด่างตรงก๋างลำมันนะ อืม ด่างมันจะเห็นอยู่นิดหน่อยก๋างลำ โน่นน่ะ เออเนี่ย อันนั้นนอกนั้น ติดเขียวไปละ โอ้ย ต้นหยังก็เนี่ย ดอก ดอกแก้ว ต้นขนุน ต้นมะม่วง ต้นหยัง แต่ก่อนพ่ออยู่นี่ สะอาดโล่ง เปิ้นจะจัดของเปิ้นเนาะ ใผว่า ใผว่าฮับมรดกจากเปิ้นแล้ว คนตังหลังบ่เป๋นตุ๊กข์ ป้าน้อยผ่อตังใด ป้าน้อยก็เป๋นตุ๊กข์ ตุ๊กข์คิดเถิงเปิ้น ตรงนั้นป้อเกยอยู่ ตรงนั้นแม่เกยอยู่ เพราะเฮาเกยอยู่ เฮาเกยสัมผัสกับเปิ้นมาไง เดี๋ยวป้าน้อยจะพยายามเตียวขึ้นบ้านเขา อืม ลืมหยังพ่องเนี่ย เนี่ย เถียงนาป้าน้อยหันก่อ เมื่อก่อนเป๋นห้องนอนป้อ น้องไปรื้อฝาออกเลยว่ะ ก๋ายเป๋นตี้เก็บขวด อาจจะมีหมอนกับเสื้อ เอาไม้กวาด ยาป้อหลงเหลืออยู่แถวนี้ เห็นเมื่อใดก็สะเทือนใจ๋ คิดเถิงเปิ้น ความคิดเถิงคนตี้เปิ้นจากไปนี่นะ ตึงบ่ฮู้จักหายเจ้า วันนึ่งจะมาคิดเถิงตึงมีเจ้าเฮ้ย มันตึงเวียนมาหา แตงใจ๋เฮาทึกทึกเอา อืม มันสะเทือนใจ๋บอกบ่ถูก อะหยังคนเฮาต้องต๋ายจากกั๋นตวยเนาะ เกยถามแม่ เฮาจากเปิ้นว่าเปิ้นจากเฮาดี แม่ก็นิ่งไป แม่ก็ตอบป้าน้อยว่า โอ๊ย มันก็ลำบากเหมือนกั๋นนั่นละ คนจากไปเปิ้นก็ กว่าเปิ้นจะทำใจ๋ได้ กว่าเปิ้นจะจากไปได้ เปิ้นก็กึ๊ดเนาะ ว่า เออ จากไปแล้วลูกเต้าอยู่อย่างใดเนาะ จะลำบากก่อเนาะ อืม ป้าน้อยเป๋นคนบ้านนอก บ้านนอก ป้าน้อยก็อยู่ง่ายกิ๋นง่าย อย่างกับจื้อช่องป้าน้อยนะ อยู่ง่ายกิ๋นลำ แต่ส่วนลึกๆ ของใจ๋เฮานะ ก็กึ๊ดเถิงเปิ้น ก่ำลังหาใส่รองเท้าอยู่เด้อค่ะเด้อ รองเท้าก็ป้อต๋าเอาหื้อ ป้อต๋านวลข้างบ้านเอาหื้อ ป้าน้อยจะใจ๊ของแบบประหยัดประหยัด อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง ป้าน้อยจะค่อยๆ เดินขึ้นไปละ สองตั๋วนั้นกิ๋นปู๊น ไป เอ็นดู ไป ไปเฮือน ไปเฮือนข้างบนไป เออ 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 แห้งๆ อะ ไป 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 เดินไป มา มา ตามมา โอ๊ย นะ ขาลากเล็กพวกเล็ก สระน้ำนี่ต๋อนป้ออยู่ ป้อเอาป๋ามาเลี้ยง เลี้ยงแล้วก็บ่ยอมเอาป๋าขึ้นนะเจ้า น้อยก็บ่เข้าใจ๋นะ ต้นอัน ต้นดอกกาหลง ป้าน้อยเอามาปลูก แห้งเหี่ยวหมด อันนี้ต้นหยังก็ กล้วยก๋าขี้นก ต๋อนนั้นต้นมันเริ่มเลยค่ะ แต่ต๋อนนี้เหลือต้น ต้นน้อยเดียว ลูกก็บ่หันออก ต๋าย ต๋ายแหละ เนี่ย มองขึ้นไปเป๋นผืนนาป้าน้อย ซื่อขึ้นไปตรงขึ้นไปเป๋นห้วย เหมือนฮ่อมห้วย ฮ่อมห้วยระหว่างดอยสองดอย ดอยฝั่งนี้ ดอยฝั่งนี้ นี่ก็เป๋นทางเดินระหว่างสระน้ำ เนี่ย ดูสภาพ หญ้าขึ้น น้องบอกบ่อยากเอายามาฉีด อยากอยู่แบบธรรมชาติ อืม สระน้ำ เพิ่งจะลอกลึก ลอกหื้อความลึกมันลึก เพื่อจะเก็บน้ำได้ จะทำสวนส้ม จะทำนั่นทำนี่ สรุปเก็บน้ำไว้เฉยๆ เจ้าของบ่มีแรงมาทำนะเจ้า ต้องทั้งแรง แรงก๋าย แรงทรัพย์ อืม เลยหื้อป้าน้อยมาอยู่ดูแล นี่ก็คือบ่อน้ำ วัวเอาอัน หยังก็เนี่ย วัวเอาก๊อกน้ำหัก ป้าน้อยก็ยังบ่ได้มาซ่อมไปหั้น เลยเปิดทำก๋านบ่ได้ โอ้ อันนี้ก็คือต้นหมากตี้แม่ปลูกไว้เนาะ มีลูกอยู่นะ บ่ฮู้ว่าอย่างอี้เปิ้นฮับซื้อแล้วยัง หรือว่าจะหื้อเหลืองกว่านี้ เออ มีอยู่ตี้ต้นนึ่ง หมากนะ มันก็เหลืองนิดหน่อยแล้วนะ อันนี้ต้นมะเดื่อ เนี่ย เหลืองประมาณนี้แล้วค่ะนี่ อืม ถ้ามันเหลืองป้าน้อยจะเอาไปขายเป๋นกิโล หื้อเปิ้นเอาไปทำแห้งเนาะ ตี้จริงปลูกหมากไว้เยอะๆ ก็ดีเหมือนกั๋นนะ ขายได้นะนี่ ขายเป๋นเงินได้นะนี่ค่ะ เออ นี่สวนป้าน้อย คนเฮานี่ยามเปิ้นฮักกันเปิ้นก็อยู่ด้วยกันนะ อู้ถึงป้อป้าน้อยกับแฟนใหม่ พอเปิ้นไปจากกันเปิ้นทะเลาะกันเนาะเปิ้นไปจากกัน แม้แต่โอ่งน้ำเปิ้นเอาไปบ่ไหวเปิ้นก็ทุบทิ้งนะ เปิ้นคิดจะใดของเปิ้นเนาะเปิ้นทุบโอ่งแบบนี้ทิ้งเลยนะ โอ่งมังกรนะสองใบที่ห้าง ตรงนี้ที่ที่สระน้ำนี่ใบหนึ่ง ที่ตรงห้างเถียงนาลูกเก่าไว้อีกใบหนึ่งเนาะ เปิ้นช่างทำได้เนาะ มาเอาวันหลังก็ได้ หรือให้คนอื่นใจต่อก็ได้ ใจคนยากแท้อย่างถึงเนาะ ใจคนยากแท้อย่างถึง ไหนว่าฮักกันทิ้งกันตอนแก่ตอนเฒ่าเนาะ ต้นขนุนป้าน้อยก็มี <coughs> แต่ป้าน้อยซื้อมันกิน <coughs> ป้าน้อยมีต้นขนุนออกลูกแล้วเนาะแล้วต้นมันแก่แล้วอะ มันเลยบอกค่อยงามอะค่ะ ก็เลยปล่อยให้มันอยู่แบบเนี้ยค่ะ อืม อืม ทาง <coughs> มีแต่หญ้าขึ้นรกไปหมด นี่ก็เถียงนาพ่อ เถียงนาน้อยนาน้อยเอาไข่มานำ เถียงนาน้อย นาน้อยเอาไข่มานำ มากับหมานะเจ้ามากับสุนัข สุนัขหนึ่งตัวไปไหนแล้วมั้งที่แต่ก่อนพ่อเพิ่นก็อยู่นะเนาะพ่อตาเพิ่นก็อยู่เพิ่น ตอนนี้ก็กลายเป็นที่เก็บของของน้องไปฮะเพราะฝั่งนี้เป็นของน้องนี่ก็ทางขึ้นเป็นที่น้อง ติดจานให้อีกต่างหากดูแล้ว ติดจานมีทีวีให้ดูโอ้ย ค่อยๆเดินขึ้นไป หิวข้าวก็ต้องเดินไปให้ได้ เห็นกันละ ตรงเป็นนาเป็นเขาไปเนี่ยอย่างได้ ทำ พื้น พื้นดินทีนี้ให้มันเป็น เป็นอ่า ทำประโยชน์อะเนาะโอ้ยง่ายเนาะ ให้มันได้เงินได้ทองมาเลี้ยงตัวเก่าของเหมือนพ่ออยู่ อันนี้ก็ต้นดอกแคดอกแกป่า โรยไปละเหลือแต่ต้นนะจ๊ะ ฟังว่าน้อยจะมีมะขามอยู่ต้นหนึ่ง มีกล้วยมีหน่อ มีลำไยอะไรจ้ะ ป้าน้อยจะพัฒนาจะได้ ให้มัน เป็นเงินเป็นทอง มาเลี้ยงตัวเก่ายามเฒ่ายามแก่ เลี้ยงวัวไปอยู่ที่สวนไป อยู่ง่ายกินง่ายนี่ขนาดทางโลกแบบนี้น้อยยังรู้สึกว่า ลำบาก แต่มันล้มเจ็บนะกะ เจ็บ เจ็บหัวเข่านะกะ ชักจะไม่สนุกอะจ้ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ของกินนะคะ นี่ก็กล้วยนะคะเนี่ย เอ็นดู ไปสำรวจทางมากะไป มาละ ไปเมื่อเฮิน ไปไปไปหาลูกไป ไปไป แกว่งหางอยู่หันหนึ่งไป จะเดินมาไหวนะ แล้วค่อยๆเดินไป หนูไปสำรวจทางมากะไปไปไป ไปนำหน้าไป ชีวิตฉันมีแต่เอ็นดูพาไปจะเดินหนใดมีเอ็นดูนำ แม่นก่อ เออไปไหนตามเป็นเพื่อน เปิ้นฮักแม่แต๊ๆนี่จ้ะเนาะบ่เคยยอมทิ้งไงน่าจะเฝ้าบ้านอยู่ตำบลก็บ่เฝ้านะจ๊ะย่างมาตัวอยู่ เฮานอนพักแกก็นอนพักเฮามาแกก็มา อืม ป้าน้อยก็ <laughs> ก็ย่างไปนะจ๊ะฮ้อนก็ฮ้อนอยู่ดอก ทางนี้แดดก็ส่องอยู่ ขาก็เจ็บกระแดกกระแดกค่ะ โอ้ยสภาพ สภาพ สภาพป้าน้อยอีก โอ้ยสภาพค่ะสภาพ เอาวนวน ดูวิว ดูวิวคนน้อยตัวดำ เที่ยงหน้าน้อยหน้าน้อยเอาใครไปนำเที่ยงหน้าน้อย หน้าน้อยเอาใครไปนำ เที่ยงหน้าน้อย เที่ยงหน้าน้อยหน้าน้อยเอามาไปนำไงเอ้ยรอเติมรอเติม ปุ่น เป็นอย่างไป หันเปิ้นขาดีเนาะเปิ้นรอกันเนาะ รอตัวเจ้า หิวข้าวก็หิวนะเจ้า ลงมาก็ย่างขึ้นไปบ่ไหว โอ้ย เจ้าเหยเจ้าเหย เป็นยังจะได้พัฒนาเนาะ ไปละ เจ็บแต่นะนี่ กินยาแก้ปวดพาราไปหนึ่งเม็ด เม็ดที่มันมีเป็นสีเป็นชั้นเป็นชั้น ถ้าจะหลายกำ หลายพ้นห้องอย่างก็ ถ้าคิดว่าเม็ดเดียวก็ถ้าจะอยู่อยู่เนาะ ป้าน้อยก็มียาติดบ้านอยู่ห้องนะเจ้า บางทีก็กินพิษประเภท กินอ่า แก้หวัดเป็นแก้ปวดพวกเนี้ย ถ้ามันมีนะป้าน้อยก็กินไป อืม ก็มาหันมันจะดีขึ้นนะกินเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงอะ มันยังบัดทุเลาเลย เอายาหม่องทา ไปก็ยังบ่ดีเอ๊ะต้องไปอนามัยหายา อ่าแก้อักเสบก่อนนี่เฮา จะบอกคุณหมอบนว่าได้ฮะ สะดุด รากไม้ล้มอีบ่ มันจะว่าง่าวเอานั่นเนาะเอ้า หมอก็ว่าแหละเฮาว่าคนเดียวเฮาแหละเนาะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอนะกันเนาะ ม เดี๋ยวสักกำถ้าบ่ไหวจะได้ไปเซาะยาแล้วนะนี่ ยาแก้อักเสบ ยาแก้ปวด เอ๊ะ ยานี่มันจั่งมีหมดอายุวะฮะ ป้าน้อยมีติดบ้านตั้งนานนมเนแล้วนะ สักครึ่งปีหรือปีมาแล้วนะเนี่ย หรือว่ามันหมดอายุเนาะ หมดอายุหรือเปล่าเนาะ อยู่ได้เก่งเนาะ อยู่กับดอย อยู่กับ กับต้นไม้ ตอนนี้ก็สักบ่ายแล้วนี่ แดด แดดสุดยอดเลยค่ะ แดดสุดยอดเลย ก้อยย่างก้อยไปจะนี่ น้อย เออ เถียงนาน้อย <laughs> เพลงอะหยังมาติดปากป้าน้อย เถียงนาน้อย นาน้อย เอาใครไปนำ นาน้อยน้อย นาน้อย เอาใครไปนำ เอาเอ็นดูนะแกมาตวย แกมีลูกสองตั๋ว อืม ตี้ ตี้เกยถ่ายหื้อดูนะเจ้า สีดำลายๆ ตั๋ว สีขาวตั๋ว บอกอ้ายเปิ้นว่าอยากได้ลูกหมาไปเลี้ยงบอกเน่อ อืม มันออกมาป้าน้อยเลี้ยงบ่ค่อยไหวแล้วนะ เลี้ยงโตไปเรื่อยๆ อืม เปิ้นก็เอาว่ะ เปิ้นก็ว่า วันนี้เอาไปตั๋วนึ่งก่อนว่ะ อืม ฮู้กึ๊ดได้อยากไปแหมตั๋วนึ่ง เข้า ก็ดีนะเนาะ เปิ้นเลี้ยง จ้วยเลี้ยง แต่มันจะหื้อป้าน้อยมาทำหมันแม่เขา ป้าน้อยบ่อยากทำมันนะ โอ้ กั๋วตั๋วเก่าเป๋นหมันนะ จาติหน้าบ่มีลูกจะใดน่ะเนาะ เกี่ยวกั๋นวะนี่ อืม โอ้โห ป้าน้อยขี้คิดนัก <laughs> ป้าน้อยขี้คิดนัก โอ้ย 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 ตกดอยแล้วแม่เจ้าเอ้ย เออ ขนาดปี้คนนั้นเปิ้นเลี้ยงหมูอะ เปิ้นทำหมันอะ ชาตินี้เปิ้นก็มีลูก แกบอกว่า พี่ไปดูดวงมาแล้ว หมอบอกว่าชาติที่แล้วก็ไม่มีลูกอะ ชาตินี้ก็เลยไม่ห่วง เปิ้นปี้เปิ้นว่าอี้นะ เออ เกี่ยวกั๋นพอดี อืม เกือบถึงแล้วค่ะ เป๋นเปื้อนป้าน้อยหน่อยเนาะ เผื่อเป๋นหยังมาจะได้จ้วยได้ เอา จ้วยได้ใหญ่ จ้วยเป๋นก๋ำลังใจ๋เด้อ ก็ย่างก็ได้ ก็ได้ขึ้นมา เกือบถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าน้อยหากิ๋นข้าวหยังแล้วป้าน้อยจะลองล่อไปแหมเม็ดนึ่งลอ ยาแก้ปวด ถ้าเกิดมันหายจะใดนี่นะ อืม ย้อนแสง เกิดมันหายอะไรเนี่ย ป้าน้อยก็ให้ได้ไปขอไอ้ อย่างก็ยา แก้อักเสบ แก้ปวดแถมใหม่เนาะ โอ้ย ถึงโฮมสักทีนึง โอ้ย อัน อู้ถึง ยามเขาแก่เขาเฒ่ามานี่เนาะ เขาก็ยังไม่คิดเติงหาตอนเขาเป็นละอ่อนเนาะ เจ้ามาก็ไปโรงเรียน แรงมาก็เลิกปิ๊กบ้านนี่นะ มันเหมือนมันมาตุกยากมันมีความสุขเนาะ อยากจะฮู้เนาะ ว่าเพื่อนๆเขามันอยู่กันจะได้ ชีวิตมันเป็นจะได้ งาน งานอะไรก็ งานศิษย์เก่าโรงเรียนอะแม่ริมอะ ป้าน้อยก็บ่เคยไปเลยสักเตื้อ ฮู้ก็ตึงบ่ได้ไปนะเจ้า อืมฮู้มันเป็นอย่างไรเนาะ มันให้หลาบมันกัน ตอนมันน้อยเฮียนเฮียนบ่ค่อยเก่ง ติดวิชานั้นบ่ติดวิชานี่เนาะ เออ ครั้งสุดท้าย ติดภาษาอังกฤษ ติดติดรอว่าติดลบกับหูจำได้ละค่ะ มากองแก้ได้อาจารย์ว่าผ่านแล้วในปาดคอ ยังเป็นเหาะอาจจะ มันมีความอึดอัดเหมือนกันเนาะเวลาเราเรียนหนังสือไปเก่งแล้วเราติดหั่นติดนี่นะ พอเราแก้ได้แล้วมันบินออกโรงเรียนนี่ปัดติดต่อ มันลามันติดจรวดนี่เนาะคนมันเก่งมันก็บ่รู้สึกหยังอืม คิดถึงเพื่อนๆกูๆคน บางคนก็ยังอยู่อยู่ บางคนก็ ล้มหายตายจากไปแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้วเนอะวันนี้ก็วันที่สามสิบละ พรุ่งนี้ก็เขาดาว กันแล้วนะเจ้า ป้าน้อยก็คิดว่าจะเขาดาวอยู่สวนเนี่ยนะ เจ็ดวันอันตรายนี่จะบ่พยายามไปไหนนะเจ้า ถ้าเป็นไปได้ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆ ที่กดติดตามป้าน้อยเนี่ยเนาะที่ที่ป้าน้อยเจอเจอเนี่ย ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย อืมเฮงเฮงเฮงนะคะเนาะ ที่สำคัญที่สุดขอให้สุขภาพแข็งแรงก่อน จะได้มีแฮงทำการทำงานมีเงินมีทองใจเลี้ยง ชีวิตต่อไปนะเจ้าเนาะ ป้าน้อยอยู่นี่ก็อยู่แบบพอเพียง <laughs> อย่างว่านะถ้ามีงานทักผ้า ก็แย่เลยแม่เป็นเมตตาเนาะ จาก การทักผ้า อย่างก็ ใยกัญชงไอ้ ห้วยทรายเนี่ยนะเจ้าเนาะเป็นงานโอท็อป ของตำบลหนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์อะอย่างประมาณเนี้ยเจ้าเนาะเปิ้นฮื้อทำเปิ้นเมตตาฮื้อทำตั้งแต่ตอนลูกเรียนมาจบละตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะเจ้าไม่ได้ ทิ้งขว้างไปไหน ตรงนี้สำคัญที่สุดตี้หื้อป้าน้อยอยู่ได้ บางคนอาจจะหันว่า อืม ป้าน้อยบ่ไปทำงานตี้ไหนยังอยู่ได้ ถ้าจะมีเงินนักเนาะ บ่ใจ้นะเจ้า บ่ใจ้นะเจ้า คือลำบากเหมือนกั๋นค่ะ ปากกัดตี๋นถีบเหมือนกั๋น แต่ก็อยู่มาได้แบบป๊นไปวันๆ อี้เจ้าเนาะ อ่า ก็ขอหื้ออยู่ดีมีแฮง สวัสดีปี๋ใหม่นะเจ้า โชคดีนะเจ้า จุ๊บๆ